ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของไทยเราประจำวันที่ 27 ธันวาคมครับซึ่งการหยุดยิงก็มีผลแล้วแต่ว่ารบแตกกันทุกแนวพูดได้เลยครับว่าเขมรนั้นสิ้นสภาพไทยยึดแล้ว 99% พร้อมกับถล่มฐานพระวิหารคาสิโนของช่องสงามนั้นพังพินาศยับเยินซึ่งเหตุการณ์ก่อนหยุดยิงนั้นเป็นไปด้วยการปะทะกันแบบอย่างหนักหน่วงแลกกันทุกอาวุธที่มีอยู่ครับพร้อมกับ F-16 เนี่ยก็บินทิ้งไข่กันแบบระนาวเลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่มีการปะทะเกิดขึ้นทุกพื้นที่เลยนะครับตลอดแนวรบ 798 กิโลเมตรหลังจากที่มีการหยุดยิงกันขึ้นมานะครับฝั่งเขมรก็หยุดฝั่งไทยเราก็หยุดแต่ว่าความดุเดือดในช่วงของการหยุดยิงครับเราก็มีการถล่มที่หมายกัมพูชาเนี่ยได้หลายจุดโดยเฉพาะคาสิโนและก็พื้นที่เก็บคลังอาวุธต่างๆซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับในแต่ละพื้นที่ที่เราทำลายเขมรไปกับวันนี้เริ่มจากช่องอันม้ากันก่อนนะครับช่องอันม้ากับช่องบกเนี่ยสถานการณ์ก่อนหยุดยิงในวันนี้เองเขมรก็มีการบุกเข้ามาเยอะมากนะครับส่งผลให้ S16 เนี่ยก็ทิ้งไข่ไปที่บริเวณช่องบกส่วนอันม้าครับจุดนี้เนี่ยเขมรก็หวังที่จะยึดคืนคือถล่มแลกกันเดือดตลอดทั้งวันซึ่งจุดนี้ก็ยังดีที่เราสามารถตั้งฐานตั้งแต่ยึดได้เป็นที่มั่นแข็งแรงแล้วนะครับการที่เขมรจะเข้ามายึดเนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยได้เพียงแต่ระดมยิงอาวุธสนับสนุนอย่าง BM21 ปืนใหญ่ปืนคอต่างๆซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับทั้งช่องบกช่องอันม้าเนี่ยหยุดยิงแบบ 100% ตามข้อตกลงของการเจรจาหยุดยิงแต่ว่าเราก็สามารถได้พื้นที่ช่องบกมาครับอย่างศาลาตรีมุกเนี่ยได้พื้นที่กลับคืนมาพอสมควรเลยส่วนเนิน745เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ากองทัพไทยเราเนี่ยทำดีที่สุดแล้วเพราะเนื่องจากการลำเลียงต่างๆเนี่ยไม่มีถนนตัดเข้าไปเลยหนทางยังไม่สะดวกครับการที่ทหารเดินเข้าป่าไปเนี่ยน่าจะประมาณ8ชั่วโมงได้แต่ว่าเขมรก็ถนนเนี่ยติดอยู่กับเนินเลยเขาส่งกำลังบำรุงได้มากกว่าก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เรายังไม่สามารถยึดเนิน745ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเร่งรีบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีการสูญเสียมากกว่านี้อันนี้ในพื้นที่ของช่องบกนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับก่อนการหยุดยิงนั้นเขมรมีเริ่มเปิดแนวเข้าตีก็คือพื้นที่ช่องสงามซึ่งเรียกว่าปะทะกันดุเดือดเหมือนกันนะครับไม่แพ้พื้นที่ช่องบกช่องอันม้าเลยโดยกองทัพไทยเราครับก็ได้มีการระดมยิงปืนใหญ่โจมตีซ้ำเข้าใส่เป้าหมายอาคารสงามหรือว่ารีสอร์ทแอนด์คาสิโนในอำเภออันลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าช่องสงามอยู่ติดกับจังหวัดศรีสะเกษของไทยเรานั่นเองจากที่ก่อนหน้านี้เขมรไม่กล้าเปิดแนวรบบริเวณช่องสงามนะครับวันนี้เนี่ยปะทุขึ้นมาแล้วก็เลยทำให้คุณหนูคริปเพนของเราครับก็เสิร์ฟไข่รัวๆซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแรงระเบิดเนี่ยมันส่งผลให้ควันฟุ้งกระจายก็เท่ากับว่าจุดนี้เป็นแหล่งซ่องสุมอาวุธของเขมรเองที่ใช้ปฏิบัติการทางทหารเราก็สืบทราบมาแล้วก็เลยลงไข่ให้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสังเกตควันเลยว่าควันเนี่ยจะพุ่งเป็นแบบเหมือนเขม่าอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นอาวุธของฝั่งกัมพูชาอย่างที่ผมบอกเลยครับก่อนหน้านี้ช่องสงามก็ไม่ถือว่ามีความดุเดือดมากเท่าไหร่แต่มาดุเดือดกันเนี่ย ในวันสุดท้ายที่เขมรนั้นเริ่มเข้าตีแต่ว่าเราก็ตอบโต้กลับไปแบบสาหัสสากรรจ์เหมือนกันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องพูดถึงกันเลยก็คือแนวรบเขาพระวิหารครับซึ่งก่อนเหตุการณ์หยุดยิงนั้นเขมรก็มีการระดมยิง BM21 ครับมาลงในแนวรบเขาพระวิหารกันอย่างหนักหน่วงทั้งวัดแก้วเอ่ยห้วยตามาเรียเรียกว่าหนักกันสุดๆแต่ว่าไทยเราก็มีการตอบโต้นะครับระดมยิงปืนใหญ่ใส่กันยับพร้อมกับยิงปืนใหญ่ถล่มฐานที่มั่นของเขมรครับบริเวณเขาพระวิหารแล้วจุดนั้นเนี่ยฐานเขมรครับอยู่ใกล้กับเขาพระวิหารมากแต่เราก็แม่นยำพังยับอีกจุดหนึ่งกับฐานที่มั่นของเขมรนะครับก่อนที่จะหมดเวลาหยุดยิงนะเราก็เปิดทำลายเอาไว้ก่อนโดยปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เหมือนกันคือทำลายจุดที่หมายของกัมพูชาที่ใช้พื้นที่โดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่และก็ปืนคอครับสำหรับใช้โจมตีฝ่ายในเราก่อนหน้านี้เราก็สามารถทำลายฐานที่มั่นได้แต่อาจจะไม่หมดนะเพราะว่าฐานตรงนั้นเนี่ยมันมีเยอะจริงๆส่วนเครื่องบินรบของเราครับ F-16 เนี่ยก็ขึ้นกันแบบยึดน่านฟ้ากันเลยตลอดทั้งคืนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงช่วงก่อนหยุดยิงระดมทิ้งไข่หนักมากๆครับสื่อกัมพูชาเนี่ยถึงกับบอกว่าเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราครับทิ้งไข่จำนวน4ลูกในพื้นที่พนมกองวาเมืองศรีโสพลจังหวัดบันเตยเมนเจยใกล้กับหนองจานหนองยาแก้วที่เขมรเหมือนจะมีการระดมยิงเข้ามาแล้วก็เคลื่อนพลประชิดเข้ามาเพื่อที่จะยึดพื้นที่คืนเอาไว้ให้ได้หลังจากเราเนี่ยสามารถยึดหนองจานหนองยาแก้วแล้วก็คลองแผงได้สำเร็จบวกกับยังมีการหย่อนไข่อีก3ลูกในทิศเหนือของจังหวัดอุดรมีชัยครับหรือว่าช่องจอมซึ่งเป็นการปฏิบัติทางทหารต่อเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในพื้นที่ดังกล่าวแล้วในช่วง20นาทีสุดท้ายครับก็ใส่กันเดือดทุกพื้นที่อีกจุดหนึ่งที่ดูเดือดไม่แพ้กันครับก็เป็นสถานการณ์ในปอยเปตนะครับที่ตึงเครียดกันมาตั้งแต่เช้ามืดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วในช่วงก่อนการหยุดยิงครับก็มีทั้งเสียงปืนสลับกับเสียงระเบิดตลอด 3-4 ชั่วโมงเลยแล้วช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับกองทัพไทยเราเนี่ยก็ได้เคลื่อนพลเคลื่อนยานเกราะและก็อาวุธหนักเข้าใจกลางปอยเปตก่อนที่ F-16 เนี่ยจะทิ้งไข่ซึ่งก็มีสถานการณ์เหมือนกันในช่วงเช้านะครับสำหรับปอยเปตก็มีสื่อเขมรเนี่ยบอกว่ามีโดรนพุ่งชนอาคารสูง18ชั้นเลยใจกลางเมืองปอยเปตครับทำให้แรงระเบิดเนี่ยสร้างความเสียหายเบื้องต้นก็อยู่ระหว่างตรวจสอบสถานการณ์ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนแต่ถ้าเกิดเรื่องโดรนเนี่ยผมคิดว่าเป็นฝ่ายเขมรแน่นอนอาจจะบินแล้วหลุดแนวก็เลยไปชนอาคารของตัวเองนะครับสูง18ชั้นเลยนะแล้วเขมรก็รีบลงข่าวทันทีหลังจากว่าไทยเราเนี่ยเสริมที่มั่นทางทหารฝั่งปอยเปตเขมรก็บอกว่าเมืองปอยเปตเนี่ยไม่ใช่ฐานทัพทหารนะครับเมืองปอยเปตเป็นศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่ที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเกือบ70สัญชาติอาศัยอยู่แก้ต่างเขมรก็แก้ต่างแต่เรื่องนึงที่มันเจ็บใจไม่แพ้กันเลยครับก็คือก่อนหยุดยิงเนี่ยกำลังพลของไทยเราไปเหยียบกับระเบิด PMN2 ของเขมรครับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสในบริษัทตะโสมซึ่งมันก็หมายความว่าเขมรนั้นวางกับระเบิดเนี่ยอยู่เต็มแนวทุกพื้นที่เลยซึ่งเรียกว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ก่อนการหยุดยิงที่เราถล่มแหลกเขมรยับยับไม่ว่าจะเป็นหลายพื้นที่เนี่ยก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดซึ่งหลังจากนี้เนี่ยคงต้องรอติดตามรายงานอย่างเป็นทางการว่าเราสามารถยึดพื้นที่ไหนเอาไว้ได้บ้างแต่หลักๆเนี่ยเท่าที่มีข้อมูลอัปเดตแบบล่าสุดก็จะมีช่องอันม้า1677นะครับคือทั่วทั้งอันม้าเลยแล้วก็มีซัมแต่ภูมะเขือผมว่าเราน่าจะยึดได้แล้วก็จะมี ช่องจอมช่องเปลือช่องคาขมุมช่องระยีและก็มีตาควายช่องคนาครับบ้านคลองแผงหนองยาแก้วหนองจานคลองลึกคลองหาดสายตะกูชำรากหนองรีที่เราน่าจะสามารถยึดได้ส่วนช่องบกเนี่ยก็ยึดได้เป็นบางพื้นที่ก็น่าจะเหลือเนิน745ที่ไม่มีถนนเข้าไปเลยนะครับใกล้สุดเนี่ย10 กิโลเมตรในการเดินก็ใช้เวลา 7-8 ชั่วโมงอย่างเร็วนะครับถ้าเกิดไม่เร็วเนี่ยโอ้โหเวลานานเลยส่วนฝั่งเขมรเนี่ยก็มีรถเข้าถึงกับเนิน745แต่ว่าผมก็คิดว่ามันเกินคาดพอสมควรนะเพราะเป้าหมายหลักของเราในยกที่2เนี่ยอาจจะเป็นช่องงานม้าปราสาทตาควายบ้านท่าเส้นแต่ว่าได้ของแถมกลับมาก็คือบ้านหนองจานหนองยาแก้วคลองแผงและก็เนิน225บวกกับยังได้ชำรากกลับมาอีกนะครับหรือแม้แต่พื้นที่สัตตโสมช่องจอมช่องเปลือช่องระยีแบบเนี้ยหรือว่าซัมแต่เราก็ได้กลับมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆกับแผ่นดินไทยของเราซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าทหารไทยของเราเนี่ยวางปืนนะก็พร้อมที่จะสวนเขมรเหมือนกันเพราะผู้บัญชาการทหารของฝั่งไทยเราครับก็มีการสั่งด่วนว่าทั้ง3เหล่าทัพเลยครับปรับปฏิบัติการทางทหารตามมติสมช.ก็คือหากเขมรละเมิดยิงไทยเราก่อนเนี่ยเราก็สามารถตอบโต้ได้ทันทีอันนี้ก็เป็นสถานการณ์เบื้องต้นของไทยเรากับการประกาศหยุดยิงมาณวันที่27 ธันวาคมนะครับสำหรับข้อสรุปเบื้องต้นของการหยุดยิงเลยก็คือเริ่มหยุดยิงเนี่ยตั้งแต่ 12 นาฬิกาของวันนี้และคงกำลังแนวหน้าในปัจจุบันใครอยู่จุดไหนก็ให้อยู่จุดนั้นอีกข้อหนึ่งก็เป็นไม่เสริมกำลังทหารครับเพิ่มเติมทั้งสองฝ่ายอันนี้ผมไม่เชื่อใจเขมรเลยแล้วก็ยังมีร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยประชาชนและก็ยังมีร่วมปราบปรามสแกมเมอร์ตามแนวชายแดนรวมไปถึงหยุดยิง 72 ชั่วโมงครับหากฝ่ายใดละเมิดก่อนเนี่ยข้อตกลงก็จะสิ้นสุดลงทันทีและหากครบ 72 ชั่วโมงครับไทยเราก็พร้อมที่จะปล่อยเชลยศึกกัมพูชา 18 นายแล้วสุดท้ายเลยก็คือถ้าเกิดทำทุกอย่างครบไปหมดเนี่ยก็ให้ประชาชนสามารถกลับภูมิลำเนาได้ภายใต้การดูแลความปลอดภัยของรัฐนั้นๆอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขครับข้อตกลงเบื้องต้นกับการหยุดยิงของฝั่งไทยเรากับเขมรเองแต่ถามว่าเราไปไว้ใจเขมรได้ไหมไว้ใจไม่ได้หรอกครับผมก็ยังเชื่อว่าเขมรยังเมามาเนี่ยยังจะมีการยิงยั่วยุหรือว่าลอบวางระเบิดเหมือนเดิมคือตอนนี้เนี่ยการเจรจาหยุดยิงครับมันเหมือนกับว่าเฮ้ยให้เขมรเติมกำลังหรือเปล่าเติมอาวุธเติมกระสุนหรือเปล่าเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยเราก็ทำลายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วเราก็ได้แผ่นดินไทยของเรากลับมานะครับน่าจะดีใจที่สุดเนี่ยก็เป็นปราสาทตาควายกับเนิน350ที่เขมรเนี่ยตกไปทั้งเขาเลยคือเรายึดทั้งเขาเลยแนวยาวประมาณเกือบ10กิโลที่เราสามารถยึดได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็คงต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยในแนวหน้าด้วยครับหนักมาตลอด20วันวันนี้ก็ถือว่าได้นอนพักเต็มอิ่มแต่ต้องไม่ไว้ใจเขมรย้ำอีกครั้งกับคำนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
สุดยอด
นัดนี้เป้าหมายเปลี่ยน
ผมเป้าหมายที่พังเลยวะพี่ เฮ้ยถล่มเลยวะ
พังแล้วพังแล้วเปลี่ยน
ไอ้ทอดถล่มเลยวะ
ยับบอกเลยยับยับ
វាថែមទៀតហើយវាថែមទៀតហើយថែមពីលើថែមទៀតហើយ3គ្រាប់គឺ
ពងឆេះ
ហើយទៅចៃ
តែវិញនេះឆេះហើយបងប្អូនអើយនេះឆេះអស់ហើយនោះអូយសាបងអើយ
យកអានេះ
ឆេះអស់ហើយនោះតិចអស់ហើយ
កន្លែងអញដេកតិច
តែវិញកន្លែងឆេះជំនាញឆេះកាស៊ីណូកាស៊ីណូឆេះ
អាបើលុយឲ្យទេអើយ
ជ្រួយយ៉ាត់ជាន់បែក។